สีหน้าล่าสุดนุ่นดำดง แฟนคลับสงสารร้องไห้ทั้งคืนไม่ยอมกินข้าว สวัสดีค่ะ แฟนๆช่อง Dara Gossip วันนี้แอดมินเอาข่าวสารดารามาฝากกันค่ะ ยังถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ ในประเด็นของนุ่นดำดง ที่ได้ออกมาประกาศลาออกจากคณะลิเกศรรามน้ำเพชร ซึ่งเธอให้เหตุผลว่าไม่มีความสุข เล่นไปก็ไม่จอย หลังเวทีไม่คุยกัน หน้าเวทีก็ตึง รู้สึกว่าทำงานลำบาก อึดอัด ทว่าฝ่ายแบงค์ศรราม อเนกลาภ เจ้าของศรรามน้ำเพชร ได้โพสต์ใน Facebook ส่วนตัวระบุว่าวันที่ 7 พฤษภาคม แบงค์ขอเชิญแฟนคลับทุกท่านมาเจอแบงค์ที่มาเช่ทองหล่อเวลา 13 นาฬิกานะครับ ใครมารับรองว่ามีเซอร์ไพรส์ เรียนเชิญพี่ๆสื่อทุกสำนักข่าวด้วยครับ อยากรู้อะไรมาคุยกันวันที่ 7 นะครับ ล่าสุดนุ่นดำดงได้กลับมาลุยงานไลฟ์สดขายของใน TikTok ซึ่งแฟนคลับและคนรอบข้างตัวของนุ่น ได้ออกมาโพสต์ให้กำลังใจ และส่งกำลังใจผ่านทางไลฟ์สดเป็นจำนวนมาก โดยผู้ใช้ TikTok รายหนึ่ง ได้เผยคลิประหว่างการทำงานที่ได้เห็นสีหน้าและแววตาของนุ่น ซึ่งเจ้าของแบรนด์ที่พานุ่นมาไลฟ์ในครั้งนี้ยังได้ระบุแคปชั่นด้วยว่า วันนี้ไลฟ์สดกับน้อง น้องร้องไห้มาทั้งคืนและไม่ยอมกินข้าว น้องน่าสงสารมาก ร้องไห้มาทั้งวันทั้งคืนไม่อาบน้ำเลย ชวนกินข้าวก็ไม่ยอมกิน ขณะไลฟ์สดก็แววตาเศร้า เหมือนตอนนี้น้องไม่มีใครแล้ว น้องบอกว่าไม่อยากพาดพิงใคร พอน้องไลฟ์สดเสร็จมีแฟนคลับเดินทางมาให้กำลังใจ แล้วร้องไห้กอดกันเห็นแล้วแทบร้องไห้ตาม น้องร้องไห้ตลอดกลัวว่าน้องจะเป็นซึมเศร้า อย่างไรก็ตามพร้อมกันนี้ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ภาพกลุ่มแฟนคลับที่มาดักรอนุ่นหลังไลฟ์สดเสร็จงาน เพื่อพูดคุยและให้กำลังใจพร้อมทั้งมอบช่อดอกไม้และยังกอดคอร้องไห้ไปด้วยกัน โดยเจ้าของโพสต์ได้เขียนแคปชั่นว่า ฉันก็ร้องตามไปอีกโอยขณะที่โลกออนไลน์ต่างเข้ามาให้กำลังใจนุ่นอย่างต่อเนื่อง ขอขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจากทีนิวค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ